ครับ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็มาเก็บขี้กับช่องจันทร์ผา54นะครับ นี่ก็ขี้ควายครับผมมันนี่ขี้งัวไปเบิ่งกันเลยครับ ตักโดนกันเลยเนาะตากล้องท้ายจากสองนาทีเด้อ ครับตักไปแล้วเอาขึ้น รถ นี่แหละครับ นี่เป็นขี้เปียกนะครับ ก็จะมีคนมาซอยตักขี้กันเนาะครับ <laughs> ผู้ใดว่างก็เชิญชวนนะครับ อยู่ ฟาร์มเดชาฟาร์มครับผม จังหวัดชัยภูมิ ครับเข้ามาเบิ้งควายเบิ้งง้อได้ครับผม มาตักขี้ซอยน้ำก็ได้แห้งขี้ดีครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ที่ขอจบการถ่ายทำไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อช่องจันทร์ผา54สวัสดีครับ